ถ้ามีคนมาถามคุณว่าครั้งล่าสุดที่คุณมีช่วงเวลาดีๆของชีวิตคุณน่ะมันเป็นช่วงเวลาไหนคุณนึกถึงช่วงเวลาไหนล่ะคะ บางคนก็อาจจะนึกถึงช่วงเวลาแบบวันสำคัญเลยเนาะช่วงเวลาของวันแต่งงาน บางคนก็อาจจะนึกว่าช่วงเวลาที่เราไปทานอาหารแบบอย่างหรูเลยหรือบางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังดูแสงเหนืออยู่หรือว่ากำลังอยู่บนเทือกเขาสูงแห่งหนึ่ง แต่ละคนก็หลากหลายไปค่ะแต่สำหรับจีน่านะมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองค่ะ ช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ จีน่าแล้วก็พี่ๆน้องๆที่โบสถ์หลังจากเราเสร็จโบสถ์กันไปแล้วเรากันเราไปอยู่กันที่ฟู้ดคอร์ทแห่งหนึ่งในห้างใจกลางเมืองเลยอะค่ะ เราทานอาหารในฟู้ดคอร์ทเสร็จปั๊บอยากกินขนมค่ะน้องผู้ชายคนนึงก็อาสามาว่าเดี๋ยวผมไปซื้อขนมมานึงมาให้กินนะครับอันนี้อร่อยมากๆเลยเขาก็หายไปแป๊บนึงกลับมาพร้อมกับกล่องขนมอะค่ะขนาดประมาณนี้ ข้างในเนี่ยมันจะมีก้อนกลมๆสีเขียวๆก้อนประมาณนี้ด้วยกันนะคะอืมแล้วก็ลอยมากับน้ำกะทิค่ะจีน่าไม่รู้จักขนมประเภทนี้แล้วก็เรียกไม่ถูกว่ามันเรียกว่าอะไรด้วยแล้วก็ไม่เคยชิมทุกคนก็แบบอืมน่ากินจังเลยน่ากินจังเลยเราก็ไม่มีช้อนด้วยนะคะตอนนั้นเพราะว่าโควิดเนาะเขาจะไม่แจกช้อนอะเราก็เลยเอาช้อนที่เราทานข้าวเสร็จปุ๊บเอาทิชชู่มาเช็ดค่ะให้ความคาวมันหายไปแล้วทุกคนก็เอาช้อนน่ะมาวางรออยู่ตรงหน้าแต่ละคนค่ะน้องผู้ชายคนนั้นก็ค่อยๆตักไอ้เจ้าก้อนเขียวนั้นนะคะมาใส่ช้อนของเรา ราดด้วยน้ำกะทิและเราก็ ทยอยกันชิมค่ะโอ้พอจีน่าชิมเข้าไปปุ๊บอืมละลายในปากเลยขนมอะไรเอาฟิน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  ทุกคนได้กินหมดเลยเหลือขนมอยู่ก้อนเดียวก้อนสุดท้ายอยู่ในอีกกล่องนั้นค่ะ น้องคนนี้ก็พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวก้อนนี้ผมจะเก็บไว้ให้พี่จุดๆๆอ่ะพี่คนหนึ่งในกลุ่มของเราเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้พี่คนนั้นนะครับอ่ะ เราก็เป็นอันรู้กันก็เมาส์มอยเรื่องอื่นตึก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 ช่วงเวลาแป๊บเดียวเองค่ะน้องคนนั้นหันมาเห็นในกล่องเฮ้ย ขนมหายไปไหนอะก้อนนี้หายไปไหนอะ ภรรยาของเขาที่นั่งอยู่ข้างๆเขาก็พูดขึ้นมาว่า อ่าเรากินเองอะเฮ้ยทำไมเธอทำแบบนี้อะก้อนนี้เราเก็บไว้ให้พี่เขานะแล้วเนี่ยเธอกินได้ยังไงอะเราอะเรายังไม่ได้กินเลยเราอะเสียสละ ไม่กินเพื่อจะเก็บก้อนนี้ไว้ให้พี่เขานะแล้วเธอกินไปแล้วก้อนนึงอะเธอกินได้ยังไงอะ โหเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากจนพวกเราค่ะ เราก็เอางี้เอาไงดีน้องคนนี้ยังไม่ได้กินไอ้ด้านหลังน้องคนนี้มันมีคีออสหรือว่ามันมีร้านขายขนมปังสังขยาไส้แตกจากเยาวราชค่ะมาขายเราก็เลยอ่ะสั่งขนมปังสังขยามาเลยไส้ชาไทยไส้นมสดไส้เนยน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่สองกล่องมาวางปัง เอาน้องไม่ต้องน้อยใจไปเดี๋ยวมากินขนมปังไส้แตกก็แล้วกันนะ และเราก็แจกกระดาษบางๆที่ร้านเขาแจกมาให้คนละแผ่น เราก็เริ่มบิขนมปังค่ะ แล้วมันก็เป็นไส้แตกจริง บิมาปั๊บ อืม ชาไทยทะลุปูด <laughs> สังขยาปี๊ดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆแบ่งกันไป มันก็มีแบบลวดแบบไหลมั่งอะ ไส้แตกไส้ไหลกันมั่ง แล้วก็ทานกันอย่างอร็ดอร่อยเลยค่ะ จนกระทั่งไอ้น้องคนนั้นน่ะที่พลาดขนมล็อตแรกไปอ่ะ บอกพี่ตอนนี้พุงจะแตกแล้วครับ ไม่ต้องเอาใจผมแล้ว เนี่ยค่ะ จีน่าแค่อยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพื่อที่จะบอกว่า พอเราพูดว่าช่วงเวลาดีๆ หลายคนจะไปคิดว่าโหมันต้องเป็นช่วงเวลาที่มันใหญ่โต มันต้องเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สุดในชีวิต มันต้องเป็นสถานที่ที่ไกลและเราไม่เคยไปมาก่อน แต่เรื่องนี้ทำให้จีน่าได้เรียนรู้ว่าบางทีอ่ะช่วงเวลาดีๆอ่ะมันก็เป็นเป็นช่วงเวลาเล็กๆ เกิดขึ้นในสถานที่เล็กๆ ที่อยู่กับกลุ่มคนที่เรามีความสุขที่จะอยู่กับเขาก็ได้ แล้วช่วงเวลาดีๆที่เพิ่งเกิดขึ้นกับคุณล่าสุด มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ล่ะคะ?